สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Sakchai Channel วันนี้นี้เป็นวันเด็กแห่งชาติก็จะมาอวดรูปภาพ ตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับ ก็ตอนที่ผมเป็นเด็กๆก็มีอะไรเยอะแยะ สนุกๆก็ท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเอารูปภาพของผมตอนสมัยเด็กๆ เอามาอวยให้ทางแฟนคลับได้ชมกัน จะเป็นยังไง ขอเปิดตัวภาพแรกเลย นี่ภาพแรกนี่ครับ ก็ภาพแรกนี้ก็ไปเที่ยวตอนไปหน้าด่านนะครับ นี้ไปหน้าด่านถ่ายรูปกับน้องนะครับ อันนี้ภาพแรกเองนะฮะ ภาพที่สองมา นี่ตอนไปสุสานนะ ไปไหว้บรรพบุรุษของป้านะ พ่อของป้าเขานะ ไปไหว้สุสานในพม่านะครับ ภาพต่อไปมา อันนี้ อันนี้นี่คือไปเล่นน้ำนะครับ อันนี้ไปเล่นน้ำ ก็วันสงกรานต์ก็ไปเล่นน้ำสักหน่อยนะครับ อยู่บ้านร้อนๆนะครับ ภาพต่อไป มา อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันครับ อันนี้เหมือนกันภาพนี้ ภาพต่อไปมา นี่ อันนี้นี่ไปกินข้าวไปเล่นกับน้องๆนะครับ ไปขี่ม้าลาย <laughs> ขี่ม้าลายเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ นี่ คนนี้นี่ก็น้องติงติงนะครับ น้องติงติง ส่วนเสื้อสีดำนี่คือน้องทัดนะครับ คนนี้ ฟึบภาพต่อไป อ่า อันนี้วันเกิดน้องทั้งสองนะครับ ผมก็ไปร่วมกินเค้กกับเขานะ ก็สนุกสนานไป ภาพต่อไปมา นี่ภาพนี้ผมถือไอติมนะ ไปกินไอติมผัด นี่ฮะ เป็นรสช็อกโกแลต ภาพต่อไป ไปเลย นี่ อันนี้นี้ ภาพนี้นี้ เป็นวันเกิดของน้อง ของพี่สาวนะครับ วันเกิดของพี่สาวก็ไปนั่งกินข้าวกันซะหน่อยตอนเย็นๆนะ กินข้าวมื้อเที่ยงนะครับ ภาพต่อไป นี่ อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันครับ เหมือนภาพเมื่อกี้นั้นเลย ก็คือไปกินไอติมผัดเหมือนกันนะ อันนี้ถ่ายกับครอบครัว ต่อไป อ่า นี้ภาพเสื้อสีเหลืองชูสองนิ้วนะ <laughs> อันนี้นี่อายุนะ อายุก็เจ็ดแปดขวบ แปดเก้าขวบอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไปมา นี่ อันนี้นี่ไปพระธาตุเจดีย์ชเวดากองจำลองนะครับ ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กนะ อันนี้นี่ตอนเด็กๆเลย แล้วภาพต่อไป ไป นี่ อันนี้นี่ถ่ายภาพถ่ายเองนะครับ รถอยู่ในรถมัน มันจะโคกากโคกากนี่ภาพมันถ่ายไม่ชัดนะครับ อันนี้นี่อายุ น่าจะ <laughs> น่าจะโตละ อันนี้ไม่พูดละ นี่ มา อันนี้ภาพนี้ก็วันเกิดผมนะ แล้วก็กับน้องอีกสองคน ภาพต่อมา ไป อันนี้นี่ก็ไปเล่นน้ำเหมือนกัน นะ อันนี้นี่ไปเล่นน้ำเหมือนกัน นี่ ภาพนี้ไปกับพี่และน้องนะครับ ภาพต่อไป ฟึบ อันนี้วันตรุษจีนนะ เชิญไปร่วมงานก็ได้เอากระดาษเงินกระดาษทองก็จะไปเผาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ผมนี่เป็นคนวันตรุษจีนนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวประทัดนะ ภาพต่อไป ฟึบ อันนี้ไปกินข้าวเนาะ ไปกินสเต็กที่ร้านหนมเค้กที่ในอำเภอแม่สายนะครับ นี่ ภาพดูเท่ไหมล่ะ ใส่เสื้อสีแดง ภาพต่อไป มา อันนี้นี่ไปกับป้าตอน <laughs> อยู่ในรถนะ นี่ไปเที่ยวด้วยกัน ต่อไป มา อันนี้นี่ก็ไปสุสานนะ ไปไหว้บรรพบุรุษ ต่อไป ฟึบ นี่ อันนี้นี่ภาพถ่าย โอ้ นานแล้ว นะ ภาพนี้ เลื่อนต่อไป มา อันนี้นี่ก็ไปเที่ยวนะ ก็ไปเที่ยวในประเทศพม่านะ ภาพนี้ไปเที่ยวในประเทศพม่า ภาพต่อไป อันนี้ก็ไปไหว้พระธาตุชเวดากองนะ ไปกับน้องสองคน นี่ภาพนี้เลย นี่ อันนี้นี่ถ่ายเอง ภาพนี้นี่ถ่ายเองนะครับ เซลฟี่ นะ ภาพนี้ก็อายุก็เยอะเนี่ย อายุก็โตๆละ ภาพต่อไป นี่ภาพนี้น่าสนใจ เด็กนี้น่ารักนะ ภาพนี้น่าสนใจ คิดว่าหล่อไหม ถ้าหล่ออย่าลืมกดไลค์นะครับ ภาพนี้ ต่อไป อันนี้นี่ นี่ภาพนี้ อันนี้นี่ก็ผิวขาวนะ เป็นภาพผิวขาว นี่ไม่ได้มีภาพเดียว ภาพที่สองมาละ นี่ นี่ ภาพนี้ <laughs> มีหนวดน้อยๆมาแล้ว <laughs> ช่วงนั้นยังไม่มีสิวเหมือนวันนี้นะ นี่ อันนี้นี่ไปทานข้าวด้วยกันนะ ภาพนี้ นี่ อันนี้นี่นอนเล่นในห้อง <laughs> นี่ภาพนี้อันนี้นี่ภาพนี้นี่ไปงาน งานนะ ไปงานนิทรรศการนะครับ อันนี้นี่ก็ และภาพต่อไปคือนี่ ไปกินข้าวด้วยกัน นี่อาปากคำใหญ่เลย <laughs> อาปากคำใหญ่เลยนี่ อันนี้นี่เนื้อสเต็กนะครับ ตอนที่ผมโพสต์ลงเฟซนี่โดนด่าเลยว่าปากเหม็นอย่างนี้ นี่ไม่ได้มีภาพเดียวภาพที่สองก็มี นี่ อันนี้นี่ก็ อายุนี้ประมาณสักสิบสี่สิบห้าแล้วนี่ฮะ ถ่ายภาพเก๋ๆไว้นี่ และอันนี้นี่คือภาพนี้ก็ไปแข่งทักษะทางด้านวิชาการระดับประเทศไปแข่งเล่านิทานนะที่กรุงเทพ อันนี้นี่นั่งเครื่องบิน ส่วนนี่ภาพนี้ อันนี้นี่อายุสิบห้าแล้วนะ อันนี้นี่ซื้อขนมในเซเว่นไปถึงกรุงเทพนี่ก็ต้องซื้อของกินอะไรกักตุนไว้ เพราะว่าในกรุงเทพนี้ก็เวลาไปกินข้าวนี้ต้องเดินทางไกลหน่อย อันนี้นี่ของว่าง คือในโรงแรมกรุงเทพเนี่ยมีขนมให้ก็จริง แต่จะไปซื้อจากเซเว่นมากกว่านะ ภาพต่อไปนี่อันนี้ถ่ายกับครู ด้านหลังภาพนี่คือพี่ว้านะ พี่วรากร ส่วนข้างๆ อยู่ข้างๆผมนี่คือคุณเลนนะ วันนี้ ส่วนภาพนี้อยู่ด้านหน้านี่คือครูป๊อป ครูที่สอนนิทานให้กับผมนะ ก็ไม่มีอะไร นี่ภาพนี้หน้าเข้มๆไหมล่ะ นี่ ภาพต่อไป นี่อันนี้ก็ไป <laughs> นั่งเล่นไม่นั่งกินกาแฟด้วยกัน นี่ครับ และอันนี้ก็ไปแข่งมาแล้วก็ได้เหรียญทองแดงนะครับ อันดับสามของระดับประเทศ นี่ภาพนี้ อันนี้นี่ก็ไปให้กำลังใจเพื่อนนะ ไปแข่งเหมือนกัน แต่ไปแข่งเพื่อน เพื่อนของเขานี้ เพื่อนของผมนี่ไปแข่งวงโยธวาทิตนะ แล้วก็ส่งพี่ว้าไปแข่ง เออร้องเพลง นี่ อันนี้ถ่ายกับครู เสื้อสีส้มนี่คือครูเชนะครับ ครูประจำชั้นมสองของผมเอง เสื้อสีส้มนี้ แล้วก็นี่ไปแข่งเล่านิทาน อันนี้นี่ก่อนแข่งนะครับ บรรยากาศ ถือว่าคนเยอะเลยทีเดียว รีดเสื้อ แม่รีดเสื้อนี้บางมาก รีดเสื้อได้เรียบแล้วก็เนียบมาก <laughs> ตอนขนไปกรุงเทพนี้ยับยับอยู่ แต่พอไปอยู่ในห้องแอร์ปุ๊บมันก็เริ่มคลายละ ภาพนี้ก็อันนี้นี่พร้อมจะแข่งละ นี่ ภาพต่อไปนี่นี่นี่ก่อนแข่งก็ถ่ายรูปซะหน่อย ก็มีแค่นี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างในวันเด็กปีนี้ ถ้ามีรูปภาพอะไรก็เอามาให้ทางช่อง sakchai Channel เอามาให้ดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างวันเด็กปีนี้ วันเด็กปีนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียน เชื่อฟังพ่อแม่เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ